คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะก่อนที่จะไปฟังพี่ๆร้องสดกันมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
ก็ หลังสงกรานต์ไปนี่ก็เริ่มรับงานแล้วนะฮะหมดจากที่โควิดแล้วก็ เจอกันนะครับ
อืม
ทุกช่องทางของลายไทยนะฮะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเราได้เจอกันแน่นอนกับคอนเสิร์ตของดูโอเมแบบเต็มรูปแบบ
ครับ
ทุกจังหวัด
อ่าถ้าเกิดสมมุติผมจะตามหาว่าเอ้ยวันนี้ดูโอเมไปเล่นที่ไหนจังหวัดอะไรผมสามารถเข้าช่องทางไหนได้บ้างครับ
ดูจาก Facebook ของผมก่อนนะ Facebook ของผมแล้วก็
ครับผม
เอ่อ Facebook ของผมนี่ชื่อ การชนีผลเจริญแจ่มจรัส
เป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทยนะฮะชื่อผมเองแล้วก็
อืม
ช่องทางของลายไทยอินดี้ที่เป็นเพจ
ครับผม อืม
นะฮะ
แล้วก็สามารถเข้าไปดูติดตามได้นะฮะว่าไปเล่นที่ไหนจะจังหวัดอะไรใครใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ครับผม
และที่สำคัญนะฮะรับสมัครเจ้าภาพเป็นจำนวนมาก
ใช่ฮะตอนนี้ <laughs> กำลังรับสมัครเจ้าภาพเป็นจำนวนมาก
นะฮะใครที่รู้รู้ตัวว่ามีแบบเอ๊ะวันนี้ฉันจะเอาเงินไปใช้ที่ไหนดีนะคิดไม่ออกดูโอเมครับ
ครับผมคิวคิวที่เคยจองเอาไว้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เลื่อนเลื่อนไปก็
กลับมาเถอะครับ
นะครับกลับมา
กลับมาได้แล้วนะฮะคิวทั้งหลายนะฮะท่านเจ้าภาพทั้งหลายนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวให้พี่ทั้งสองส่งคุณผู้ชมเข้านอนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะขอลาไปตรงนี้ก่อนจะลาไปนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนนะก็คือ True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเราและเวลาของซุปเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้วนะฮะผมและเจ๊ปุ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับและขอบคุณดูโอเมมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาส่งท้ายกับเพลงที่เรารู้จักกันครั้งแรกนะฮะเมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงครับ ดึกแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังดื่มที่โต๊ะเดิม ยังนั่งมองใครๆดึกแล้วเมาสาดก็เพราะบรรยากาศ มันพาไป แต่ในใจก็ยังเหงา อยู่ในอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาๆเพลงที่บรรเลงกับเพลงเดิมๆลิ้นบางๆมันเก่าในตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้าคิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจไม่ได้ ดึกแล้วคนต่างก็เสียงดังเพลงเปิด ก็ร้องตาม เรายกแก้วชนไป ดูเหมือนสนุกดูเหมือนมีความสุข ขนาดไหน แต่ในใจก็ยังเหงา ยังมีอารมณ์อ่อนแอ เฮฮากับใครได้แค่เบาๆโอ้ เพลงที่บรรเลงกับเพลงเดิมๆกลิ่นบางๆเก่าในตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไร เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลมาเองได้ ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป เมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืน คนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไป ก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ ขอบคุณมากครับ